สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้พฤหัสที่ สามสิบ ตุลาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแหมเพิ่ง ดูผลการจับฉลากประกบคู่รอบ quarter final ในคาราบาวคัพนะครับ ปรากฏว่า Arsenal เราได้เล่นในบ้าน ได้เล่นในเอมิเรตส์ครับ เจอคริสตัลพาเลสนะในรอบ แปด ทีมสุดท้ายหรือ quarter final นั่นเองนะครับ <laughs> ก่อนจะเข้าไป ผลการแข่งขันเมื่อคืนเป็นไง เดี๋ยวมาไล่เรียงกันเนี่ยตกลงไม่ได้นอน <laughs> ยาวๆนะครับอ่ะก็ฝากไว้เหมือนเดิมโอ้วันนี้เป็นต้องเติม ความสดชื่นหน่อย เพราะว่าตั้งแต่ตีสองนะนี่ลากมาตอนนี้จะหกโมงกว่าแล้ว อือ อร่อยจริงๆสำหรับ เนสกาแฟ Blend and Brew นะครับอืมเป็นรสอโรมาเลยครับเป็น Rich Aroma ซึ่งให้ความหอมความเย็น แล้วก็ความสดชื่นจริงๆสำหรับเนสกาแฟตัวนี้นะ ใครที่ชอบความความกลางๆ ไม่เข้มไปไม่อ่อนไปไอ้ตัวนี้แหละครับอยู่ได้ดี บางทีเจอรสเขียวอาจจะแบบโอ้ยหนักหน่อยใช่ไหม รับตัวนี้ครับ เติมความสดชื่นในตอนเช้านะ หรือจะเพื่อแบบช่วงกลางวันบ่ายๆโอ้โหอาการสลึมสลือทำงานอยู่หน้าคอมนะ จัดไปสักซองสองซองนะครับ นี่เนสกาแฟ Blend and Brew ครับ Rich Aroma ฝากไว้ในช่องเลือกสินค้าด้วยละกันนะครับ และ เอ ไอ เอ ยู ที ยี่สิบเอ็ด ครับทีมงานที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องประกันชีวิตประกันภัยประกันอุบัติเหตุประกันรถยนต์ประกันบ้านประกันโรงงานครบวงจรเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลนะหรือจะเป็นโรคโรคร้ายแรงติดต่อกันมาได้ครับ ที โอ เอ็น ที ซี อาร์ ไอ บี ครับต้นครับภาษาอังกฤษตัวเล็กนะอ่ะเดี๋ยววันนี้ จะมาบอกถึง meeting ครั้งที่หกด้วยนะครับ meeting ครั้งที่หกในวันเสาร์ที่หกธันวาคมเดี๋ยวมาพูดถึงรายละเอียดกันอ่ะเอาเรื่องนี้ก่อน ผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับ Arsenal ครับแหม ถือว่าเป็นศึกสำคัญนะแล้วก็เป็นการวัดฝีมือพิต้านอกจากวัดฝีมือพิต้าแล้วยังต้องวัดคุณภาพนักเตะชุดสองของเราด้วย เมื่อวานนี้ช่วงค่ำนะครับทุ่มครึ่งก็มีการไลฟ์สดกันก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะมีตัวจริงลงไปประคอง สักตัวสองตัวนะปรากฏว่ามีเอเซ่ลงไป นะครับเราเจอทีมแกร่งทีมหนึ่งเลยก็คือไบรตันนะเจ้านกนางนวลไบรตันที่หมายมั่นปั้นมือนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายเท่าไหร่ละเป็นว่าถ้วยพวกนี้ก็คืออยากจะต้องเอาให้ได้อยากจะน็อกเราให้ได้แหละเพราะสถิติของเราเนี่ยกับเขาน่ะเล่นในบ้านก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหมอืมนั้นแล้วเขาเราเคยตกรอบคาราบาวครับจากฝีมือเขาด้วย นะครับก็อย่างที่บอก ต้องมาลองดูว่าพี่ต้าจะวางแผนอย่างไรพี่ต้าวางแผนยังไง คุณภาพนักเตะของเราที่เราต้องการเห็นจะๆเนี่ยเมื่อรวมกันเป็นทีมแล้วจะเล่นได้แบบไหนนะครับพี่ต้ามาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะเมื่อวานนี้มาแบบแปลกๆเอาเคป้านะครับตามโผเลยเคป้าอาซิเบก้าครับพี่เสือเบนไวท์มอสเคล่าเปโล เปโลคาปิเนเป้นะครับลง ดีบิวเป็นนัดแรกเลยนะครับเป็น Arsenal <coughs> ขออภัยแล้วก็ไมลูอิสเคลลี่ครับกองกลางใช้เป็นคริสเตียนอร์กาดกับมิเกลเมริโนนะแล้วก็มีอีธานเวเนลี่ครับเจ้าน้องแม็กดาวแมนสิบห้าขวบกับเจ็ดเดือน ทำสถิติอีกแล้วนะเป็นนักเตะอายุน้อยนะครับ อีธานแล้วก็มีรุ่นพี่อย่างเอบริชีเอเซ่นะครับหน้าเป้านี่โอ้โห ตัวของอันเดอันนูสนะครับเป็นเจ้าหนูวัยสิบเจ็ดของเรา เดี๋ยวผมจะผมอ่านประวัติไปแล้วนะมาตอนช่วงดึกพอเห็นรายชื่อมารีบไปเข้าค้นประวัติเลยว่าอันนุสคือใครโอ้โหใช้ได้เลยทีเดียวนะครับปรากฏเมื่อวานนี้เป็นเฮลเอ็นของเราสี่คนเลย <laughs> เป็นเด็กวัยรุ่นนมเพิ่งตั้งเต้า <laughs> สี่คนเลยนะครับเพราะนั้นก็ เดี๋ยวว่ากันนะครับในขณะที่คริสตัลพาเลซครับลูกทีมของฟาเบียนฮัสเซเลอร์ก็มาแบบค่อนข้างเต็มเหมือนกันแต่เขาก็พักบ้างนะครับพักบ้างนะมีทั้งโจเซฟซิลนะครับเป็นผู้รักษาประตูครับเดยเฮกคอโปล่าบาการีนะครับก็เป็นแผงหลังเขา ไคเปอร์โกเมสเบเลบ้านะครับแล้วก็ตัวของแคดิกรูนะแล้วก็มีตัวของลุตเตอร์ คอนเจลัสนะครับแล้วก็หน้าเป้าก็จะเป็นทิสมานะครับโอ้ก็ถือว่าพอสมควรเหมือนกันอยากจะให้ดูแผง ผู้เล่นชุดสำรองของเรา ฟังรายชื่อชุดสำรองเรานะ เดวิดไลย่า <laughs> กาเบรียลมากันเยสบูโกโยซาก้ายูเลียนทิมเบอร์ วิกเตอร์เยลเคอร์เลสเลนโดทอสซาริคาโดคาลาฟิโอลีมาตินซูบิเมดี้ ดิแคนไลส์นี่คือชุดมานั่งสำรอง <laughs> ชุดมานั่งสำรอง เปลี่ยนจากชุดล่าสุดที่เราเพิ่งชนะ คริสตัลพาเลซใช่ไหมเราก็เพิ่งชนะเข้ามาเนี่ยหมาดๆเลย สิบตำแหน่ง เปลี่ยนไปสิบตำแหน่งฮะโดยมีเอเซ่เหลืออยู่คนเดียวโอ้โหนะก็ ตอนที่เห็นรายชื่อเราก็แต่ผมก็ใจผมคิดอย่างนั้นนะเพราะว่าเราควรจะพัก เราควรจะต้องพักแล้วเพราะว่าเรามีเวลาพักอีกแค่วันเดียวอีกวันกับกว่าเพราะว่าวันเสาร์เนี่ยสี่ทุ่มเราก็ต้องไปเยือนเบอร์ลี่ สามแมตช์ที่เหลือทีนี้แหละ ไปเยือนล้วนๆเลยก็ควรจะพักและแบบก็สมใจนะแต่ทีนี้ก็มานั่งลุ้นกันไงว่า ชุดสองของเราจะมีดีพอหรือเปล่าโอ้โหแล้วก็ ก็ได้ดูเต็มตานะอาจจะรู้สึกรู้สึกแบบ ลุ้นกันนิดนึงเพราะว่าแหมนะทั้งสิบห้าปีทั้งสิบเจ็ดปีลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนเอ๊ะอยากเคยไม่ค่อยเล่นด้วยกันอยู่แต่ในสนามซ้อมมาสนามจริงจะเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับโหแล้วสุดท้ายเราก็ได้เห็นนะอ่าไบรตันเนี่ยคุกคามเราก่อนเลย เคป้าอัสเบรกาครับ <laughs> โกของเรา ผมว่าเราอุ่นใจนะพี่น้องสมมติวันดีคืนดีเกิดดาวิด รายาเกิดท้องเสีย <laughs> เกิดกินแบบ fish and chips แล้วก็แบบเจอเจอปลาไม่สุกเงี้ยสมมุตินะเกิดท้องเสียขึ้นมาแล้วก็ ลงไม่ได้ เคป้าทำให้เราอุ่นใจครับทำให้ผมอุ่นใจเอาอย่างนี้ดีกว่าคนอื่นอาจจะยังไงผมรู้แต่เพราะว่าเพราะว่าผมเห็นเคป้าเล่นผมอุ่นใจ คือเขามีความ เขาตัดสินใจได้ดีลูกไหนจะปัดลูกไหนจะรับเขาเอาหมดอ่ะนะแล้วก็ไบรตันก็เหมือนกับมาลองของนะ อ่าเห็นว่านั่งนานใช่ไหม <laughs> ใช่ป่ะอ๋อเคป้านั่งนานเดี๋ยวลองของซะหน่อยเคป้าคงคิดแล้วโอ้โหแม่งทำไมลายย่าเวลาเล่นทำไมไม่ค่อยได้เซฟนะกูลงมาในเซฟอุตลุดเลยนะครับไบรตันยิงก่อนเลยนะเคป้ามาเซฟครับถัดมามิเกลเมริโน่ก็ ตอบโต้ทันทีฮะยิงข้ามคานไปครับลุกแต่หลุดเข้าไปหลุดเดียว หลุดเดียวนะโอ้โหช่วงจังหวะนั้นไมลุสคิเลียเราขึ้นสูงแล้วก็จังหวะที่เราโดนสวนแล้วก็ลุกแต่หลุดเข้าไปทางขวาของเขาก็คือทางซ้ายของเราหลุดไปดวลกับเคป้ายิงติดเคป้าโอ้โห เคป้าเจ๋งจริงอ่ะ นะครับแล้วก็ถัดมาไม่กี่ทีนะเราได้เตะมุมพอได้เตะมุมเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าไบรตันแย่งสวนกลับมาตัวซิมัส เข้าไปดวลกับเคป้าแต่ยิงหลุดกรอบเนี่ย ผ่านไปแค่เก้านาทีไบรตันแม่งมีโอกาสยิงเราสามหน <laughs> เขาก็เอาอ่ะ นะเขาก็เอาเราเหมือนกับว่าช่วงนั้นยังยังยังไม่ประติดประต่อเท่าไหร่ บอลไปประมาณไปไปประมาณทางเอเซ่บ้างไปทางแม็กดาวแม่นแม่งเพียงแต่ว่าไบรตันอาศัยความฉาบฉวยและความเร็วของเขาเล่นงานแต่ว่าแผงหลังเรากับประตูเราค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับ กลายเป็นว่าเป็นเกมที่แม่งหายง่วง เพราะว่าโหใส่กันแหลกเลยอ่ะใช่ป่ะไม่ไม่ค่อยตั้งรับอ่ะก็เปิดเกมก็ใส่ใส่ลุยใส่กันอ่ะก็ดีอ่ะหายง่วงเลยได้กาแฟนี่ Blend and Brew ของเนสกาแฟเข้าไปด้วย ชื่นใจภายในสี่ชั่วโมงนี้ซัดไปสองแก้วแล้ว <laughs> นะครับอ่า นาทีที่สิบเอ็ดครับโกเมสมีโอกาสส่องไกลนะก็หลุดกรอบไปอีกลุกแต่ฮะมีโอกาสมายิงอีกในทีที่ยี่สิบสองครับ เคป้าเซฟอีกโอ้ช่วงนั้นแหละเราแม่งหาโอกาสยิงไม่ได้ นะคุมเกมได้แต่โอกาสทำเกมมันน้อยมากเอลเซ่ก็โผล่โผล่นะเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยที่จะประติดประต่อเท่าไหร่ก็เลยทำให้ครึ่งแรกเนี่ยโอ้โห ตัวของไบรตันในมีโอกาสส่องเราเนี่ยสิบหน สิบหนนะ มีโอกาสยิงเราสิบหนตรงกรอบสามนะเกป้าเกปไปสามในขณะที่ เรามีโอกาสได้ยิงเขาเนี่ยสามหนยังไม่เป็นประตูเลย นะยังคลำทางไม่เจอครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลจะสูสีสูสีกันนิดนึงห้าสิบสองต่อสี่สิบกว่าเล็กๆเออนะก็ มาลุ้นกันครึ่งหลังว่าจะเป็นยังไงครึ่งหลังเนี่ย ก็ลุ้นไงว่า จะเปลี่ยนไหมเพราะว่าช่วงครึ่งแรกเนี่ยกองกลางเราสามคนสามประสานยังแบบยังไม่ค่อยลงตัวมีบ้างนะอีธานก็พยายามจะหักจะพยายามจะเจาะหาช่องทางนะแม็กนาแมนก็ลากเลยดีนะอ่าแม็กนาแมนก็สุดยอดไอตัวนุสไอน้องมันก็หาจังหวะได้ดีนะครับเพียงแต่ว่ามันยังไม่มีโอกาสไงนะแต่ว่า รูปเกมก็ไม่ได้แย่อ่าก็ไม่ได้แย่ คือดูมันต้องดู ต้องดูทั้งเกมผมเคยบอกตลอดนะแล้วก็ การที่มาเล่นรวมกันเป็นแมตช์จริงเป็นแมตช์ฟิตเป็นแมตช์ที่เป็นทางการอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ มันไม่เป็นใจให้กับเรานักหรอกเหมือนในสนามซ้อม การที่เด็กใหม่ของเราลงไปน้องๆของเราลงไป บางคนก็ไม่ค่อยได้เล่นนะบางคนก็บอกให้โอกาสเด็กๆบ้างพอให้โอกาสเด็กๆเด็กๆแล้วไม่ได้ดั่งใจก็ด่าเด็ก ก็ด่าเด็กผมต้องบอกให้ดูให้จบ จบเก้าสิบนาทีว่ากัน นะนะจบเก้าสิบนาทีว่ากันครับครึ่งหลังพี่ต้าไม่เปลี่ยน พี่ต้าไม่เปลี่ยนครับแต่ว่าลงมาครึ่งหลังไบรตันก็ยังเฮี้ยนยังบุกเหมือนเดิม นะตัวของเดอะไกเปอร์ก็มีโอกาสได้ยิงนะครับโอ้โหแต่ก็ติดเซฟพี่เคป้าอีกแล้วก็ นาทีที่ห้าสี่อะไรอีธานถึงมีโอกาสได้สับไกลนะมีโอกาสได้สับไกลก็ยิงตรงกรอบนะครับแล้วก็ นาทีห้าเจ็ดโอ้โหลูกนี้เราได้ประตูจากทีมโกโคตรสวยเลย นะ เอเซ่ขึ้นบอลมานะครับขึ้นมาทางซ้ายกับกึ่งๆนะกลางสนามทางเกือบซ้ายก่อนปาดให้กับเมริโนจังหวะนั้นเมริโนคลึงบอลนิดนึงแล้วก็เห็นตัวของเจ้าไมลุยส์สเกลลี่ เติมเข้ามา โอ้เมริโนตอกส้นเลยโคตรเหนือเลยลูกนั้น เหนือจริงๆตอกส้นเลยแล้วก็ไมลุยส์สเกลลี่ครับไอ้เจ้าน้องไมเราเปิดบอลทันทีแล้วเปิดไปทางจุดน้ำพบอีธานวิ่งเข้ามาซัดด้วยซ้าย ไม่ได้แรงนะ ไม่ได้ยิงแรงแบบคมคานะยิงเล่นทางบอลแม่งเลี้ยวเลี้ยวโอ้โหเข้าเสาสอง โคตรสวย <coughs> เป็นทีมโกที่ดีมากกับการเล่นสี่จังหวะของเรา สวยจริงๆนะห้าเจ็ดหลังจากนั้นครับโอ้โหเราคึกเลยนะพอได้ประตู หนึ่งศูนย์ เถียงเชียร์มาคึกเลยโอ้โห นะเราเองก็พลอยอันนั้นไปด้วยเอเซ่ก็บุกขึ้นมายิงนะครับแต่ว่าตัวของ ไบรตันเองเขาก็โต้ตอบนะบาริโบหลุดเข้าไปยิงเคป้าต้องเซฟนะครับนะนาทีที่หกสิบเก้ามีจุดผิดพลาดของของมอสซิล่าจุดเดียวที่เห็นทั้งเกมนะพยายามที่จะเอาบอลเล่น แต่ว่าคู่ต่อสู้แม่งมีอยู่สองคนมอสซิล่า แล้วก็ถูกฉกบอลไปนี่ลูกนั้นพวกเรามาช่วยกันเคลียร์นะครับแต่ว่ามอสซาร่าก็ยกมือขอโทษนะ ยกมือขอโทษพี่ๆขอโทษเพื่อนๆร่วมทีมแต่ก็ถือว่าไม่เสียหายครับหลังจากนั้น จบจบช็อตนั้นหกสิบเก้าเราก็เปลี่ยน เอามากันเยสลงมาเอาบุกโยซักก้าลงมาเอาพี่ยูเลนเทมเบอร์มนุษย์ไม้ลงมา แทนตามตำแหน่งเลยครับมากันเยสก็ลงมาแทนตัวของเปีโล นะบุกโยซักก้ามาแทนแม็กดาวแมนแล้วก็ตัวของยูเลนทิมเบอร์ลงมาแทนพี่เสือเบนไว้นะครับหลังจากนั้น Arsenal เราแม่งเล่นชุดใหญ่เลย นะชุดใหญ่ใส่ระดมเลยนะฮะบุกโยซาก้ามีโอกาสลากเลื้อยด้วยนะมิลิโน่ก็มีโอกาสโมงจากลูกเตะมุมนะครับโอ้โหแต่ก็ไปติดเซฟนะครับจนในทีที่หกสิบเจ็ดครับมา การจ่ายบอล ที่สวยงามของยูเลนทิมเบอร์ จ่ายให้น้องเลยกะปั้นให้น้องนะจ่ายออกทางขวาให้อนอนุสวิ่งเข้าไปแล้วก็โฉบเข้าไปยิงอะ แม่แต่ติดเซฟ นะครับยิงแล้วติดเซฟประตูเซฟก็มาแต่ว่าบอลมันไม่ได้หนีไปไหนมาเข้าทางบูกโยซาก้า ซาก้าแตะจังหวะนึงก่อนนะครับก่อนที่ซัดเข้าไปโครมมา ทำให้เรานำ สองศูนย์ แล้วก็เป็นลูกที่เสี่ยวเจ้าบีละในฤดูกาลนี้นะครับหลังจากนั้นเราสบายๆเลยเปลี่ยนพี่ข้าวลงมาแทนอานุสนะครับแล้วก็เอามิเกลเมโน ขึ้นไปเล่นหน้าแล้วก็เอาทอสซาลงมาแทนเอเซ่นะครับลงมาแทนเพื่อให้เอเซ่ได้พักละเอเซ่ก็แบกมาตั้งทีมแล้วก็วิ่งเหนื่อยหน้าตานี่เหงื่อไหลใครย้อยเลยเอาทอสซาลงมาทอสซาลงมานาทีเก้าสิบสองช่วงทดเจ็บแหมมีโอกาสลากเข้าไปยิงบอลชนเสา ลูกนั้นตะเข้าก็สวยเลยนะครับแล้วก็ เสียดายนะไม่ได้ช่วงหลังเนี่ยผมเห็น action ที่ดีของมากันเยสนะครับจังหวะนั้นเนี่ยเราถูกหลุดเข้าไปยิงประตูแล้วก็เคป้าเซฟหรือเขายิงออกเนี่ยมันจำไม่ได้มากันเยสโมโห อาการแบบว่าเฮ้ยพลาดได้ไงไม่รู้ว่าไปเอ็ดเจ้าน้องไม้หรือไปเอ็ดทอสซาที่ทำให้ลูกนั้นถูกยิง อ่ะอันนี้เป็น action เพราะว่ามาถึงนาทีนั้นแล้วคือไม่อยากที่จะเสียประตูนึกออกป่ะอันนี้ผมเข้าใจนะอารมณ์ในเกมอ่ะมันมาไงคือเฮ้ยต้องแบบ คือต้องแบบทุกเสี้ยววินาทีคุณจะต้องมีสมาธิ ทุกแบบทุกเวลานาทีคุณต้องอยู่กับเกมแล้วก็แหมช่วยกันมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย มันไม่ควรจะมาเสียประตูท้ายเกมนะการเป็นกองหลังนะครับการเป็นกองหลังเนี่ยผมว่าการ clean sheet เนี่ยมันจะเป็น certificate ของเขานะเขาลงกี่นัดทีมไม่เสียประตูทุกอย่างเลยอะมากันเยสแสดงออกเห็นซึ่งผมก็ดูว่านี่แหละมันเป็นสิ่งที่ดี ไม่ได้ถึงกับโวยวายแล้วนะเป็นลักษณะว่าเฮ้ยทำไมปล่อยมาแบบนี้ นะก็ทำให้เราชนะไปครับสองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็หลังจากจบเกม ผมก็รอแป๊บนึงเออไม่ไม่แป๊บเกือบครึ่งชั่วโมงดูสกายสปอร์ต เขาจะมีสกายสปอร์ตฟุตบอลสกายสปอร์ตพรีเมียร์ดีถ่ายทอดในสกายสปอร์ตพอดีแอดแอดออยก็บอกพี่ตามช่องนี้นะอ่ะก็ดูถ่ายทอดไปแม่เราจับปุ้งคนแรกเลย จับเป็นทีมแรกเลยฮะ นะ Arsenal เล่นปึ้งเป็นเจ้าบ้านเอาทีนี้ก็มาลุ้นว่าใครกลายเป็นคริสตัลพาเลซนะนะเป็นคริสตัลพาเลซไปก็ ทำให้เราเปิดบ้านนะที่จะเจอกับคริสตัลพาเลซในรอบแปดทีมสุดท้ายถือว่าหนักไหมเราเพิ่งเคยมาเราเพิ่งเจอมาแหละ นะแต่พาเลซไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะครับอ่ะก่อนไปบ้างงั้นมาดูสถิติก่อนนะสถิติของเรานะครับ ที่ เล่นในเกมนี้ก็ปรากฏว่า เราเนี่ยมา เร่ง speed ในช่วงครึ่งหลังนะมีการยิงประตูนะยิงประตูเพิ่มขึ้นจากครึ่งแรกได้ยิงไปแค่สามนะโอ้ครึ่งหลังแล้วลงมายิงอีกเป็นสิบ สิบห้าลูกยิงมาสิบห้าลูกแล้วก็ตรงกรอบห้าลูกเป็นประตู สอง <laughs> ก็ถือว่าสถิติดีขึ้นนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลก็มากกว่านะไบรตันเองไม่เฉียบคมเองนะก็ต้องต้องพูดอย่างนี้ไบรตันเองไม่เฉียบคมเองนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะ ที่เราจะแข่งในเดือนตุลาคมนะพี่น้อง เดือนตุลาคมเป็นเดือนที่ยอดเยี่ยมมากๆของเรานะฮะ ต้องใช้คำว่ายอดเยี่ยมมากๆเด็กๆของเราแม่งทำผลงานได้แบบ perfect ใช้คำว่า perfect ลงเล่นในตุลาคมครับ ไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียว ไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียวครับเราเริ่มเดือนตุลาคมด้วยการที่เปิดบ้านชนะโอลิมเปียกอสในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองประตูต่อศูนย์นะครับกลับมาเจอกับเวสต์แฮม นะในพรีเมียร์ลีกที่เป็นทีมที่มายัดเยียดความปราชัยให้กับเราเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แมตช์นี้เราชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับถัดมาครับไปเยือนฟูแล่มทีมที่เอาแต้มจากเราไปเช่นเดียวกัน นะฟูแล่มเจ้าสัวน้อยครับเราบุกไปชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยลูกตีเข่าหลังสวนของเลนโดทอสซา กลับมาครับเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเปิดบ้านเจอแอตเลติโกมาดริด เจอแอตเลติโกมาดริดครับเราชนะไปแบบ หลายคนตะลึงโดยเฉพาะเดียโก้ซิโมเน่ถึงกับยอมรับเลยว่า Arsenal โคตรเก่งเลยเราชนะแอตมาดริดไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับหลังจากนั้นเปิดบ้านล่าสุดเราชนะคริสตัลพาเลซไปหนึ่งประตูต่อศูนย์และ ชนะไบรตันเกมเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับสองประตูต่อศูนย์นั่นทำให้เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ยิงไปทั้งหมดสิบสองลูก ไม่เสียประตูเลยแม้แต่นัดเดียวนะครับเป็นผลงานที่ค่อนข้างที่จะ perfect มากๆเฉลี่ยแล้วยิงนัดละสองประตูนะในช่วงของตุลาคม นะครับแต่มันก็มีข้อที่เราอาจจะเป็นใจด้วยเพราะในหกแมตช์ที่เราได้เล่นในเดือนตุลาคมครับเราเล่นในบ้านทั้งหมดเนี่ย <laughs> ห้าแมตช์ เล่นในบ้านห้าแมตช์ จริงๆเล่นในบ้านห้าแมตช์แล้วก็ไปเยือนแมตช์หนึ่งนะนอกนั้นเล่นในบ้านแล้วเราเก็บหมดเลยเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็เอาจุดแข็งของเราที่เป็นเล่นในบ้านเนี่ยห้าแมตช์เอาเก็บแต้มไว้ก่อนพอไม่รู้เป็นไงเพราะหลังจากนี้ครับ หลังจากนี้อีกสามแมตช์ ก่อนที่จะเบรกทีมชาตินะนี่หกแมตช์ตุลาจบไปแล้วนะเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่เสาร์นี้เลยครับ เราต้องไปเยือนเบอร์ลี่ ถัดจากนัดกลางสัปดาห์เราต้องไปเยือนสลาเวียปราก ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมตช์ที่สี่ และก็กลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกครับ ไปเยือน ซันเดอร์แลนด์ที่สเตเดียมออฟไลท์ นี่คือสามแมตช์ที่โดยเฉพาะในยูฟ่าในเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเป็นสองแมตช์ที่ ไปเล่นทีมเยือนทั้งคู่เลยและเบอร์ลี่เล่นในบ้านดีซันเดอร์แลนด์ก็ดีเป็นอีกบทพิสูจน์หนึ่งของเราครับกับหกแต้มในพรีเมียร์ลีกและสามแต้มในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแหม แต่ฟอร์มตุลาเราแม่งโหดจริงนะฟอร์มตุลาเราโหดจริงครับสำคัญคือ เราอะ จากนี้ไปอะนะก็อย่างที่บอกเจอซันเดอร์หลังจากนั้นจะเบรกทีมชาติและกลับมาอีกทีก็คือยี่สิบสาม ก็จะเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เลยนะครับนะก็อันนี้เป็นโปรแกรมคร่าวๆที่เราจะต้องเจอหลังจากนี้นะครับอ่ะก็ ก่อนที่ไปดูผลการแข่งขันล่าสุดก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงก่อนนะฝากประชาสัมพันธ์นิดนึง อย่างนี้ครับพี่น้องอ่าวันที่ หก วันเสาร์ที่หกธันวาคมจดเอาไว้เลยนะใครที่สะดวก มาร่วมกันนะครับวันเสาร์ที่หก ธันวาคม เราจะยกพลไปเยือนวิลล่าพาร์คครับไปเจอแอสตันวิลล่าผมจะจัด meeting ครั้งที่หกกับTeeHuayอีกครั้งหนึ่งนะในวันเสาร์ที่หกธันวาคมครับช่วงนั้นจะเป็นช่วง long weekend เลยนะห้าศุกร์ห้า หก เจ็ดหยุดนะหยุดสามวัน ก็เลยจัด meeting นะครับที่ร้านอาหารบ้านเพื่อนเช่นเดิมแต่แบบนี้เตะเร็วครับเตะทุ่มครึ่งเท่านั้นเอง นะเตะหนึ่งทุ่มครึ่งเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถือว่า เวลากำลังดีเลยทีเดียวนะเวลากำลังดี ทำให้เลยอยากจะจัด meeting แมตช์และเป็นแมตช์สำคัญโดยที่เราไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับค่าบัตรนะพี่น้อง สามร้อยบาท นะสามร้อยบาทครั้งที่แล้วเนี่ยอาหารเยอะนะอาหารตั้ง สองสาม อย่างก็เลยแบบทำให้กินแล้วเหลือกันแล้วแบบโอ้ไม่ไหวกินกินไม่พอไม่ไม่ไม่หมดอ่ะ ครั้งนี้เลยเก็บแค่สามร้อยบาทสามร้อยบาทได้อะไรบ้างครับได้เก๊กฮวยสองขวดใหญ่ เสือเสือเสือแก้ควยสองขวดใหญ่และ กับแกล้มหนึ่งอย่าง เดี๋ยวจะปักไว้ว่ามีอะไรบ้าง เป็นของทานเล่นสบายๆใครใครอยากจะหนักอะไรก็ สั่งเพิ่มเติมเอานะเอาแบบนี้ดีกว่านะครับบัตรเพียงแค่สามร้อยบาท ท่านใดสนใจทักไลน์กันมา T O N T C R A B ต้นครับภาษาอังกฤษตัวเล็กสมาชิกเก่ามีไลน์กันอยู่แล้วก็จัดแจงโอนอะไรได้เลยเพราะผมจะต้องมัดจำเขา หนึ่งเลยเป็นวันหยุดห้า หก เจ็ดและที่เราจะดูเป็นห้องส่วนตัวนะเพราะนั้นเราต้องจองห้องเพราะนั้นเราต้องการันตีเขานะครับและตอนนี้ จากแมตช์ที่แล้วเราดูจอใหญ่ใช่ไหมเขามีจอเล็กมาติดให้เราในห้องแล้วด้วยเรียบร้อยแล้วน่านะครับก็ จับจองกันมานะเพียงสามร้อยบาทเท่านั้นเองทักไลน์กันมาครับทักไลน์กันมาด้วยการคุยเรื่อง meeting นะเรื่องมาพักเฉยๆแล้วมาอะไรเนี่ยไม่ต้องผมขอทักมาก็มาทักกันผมทักกลับก็ช่วยทักกลับไปด้วยนะอ่าเรื่อง meeting จะโอนเงินอะไรแจ้งชื่อที่อยู่ว่ากันให้จบนะเป็นหลักฐานโอนเงินโอนสลิปมานะครับถ้า ทักกันมาแล้วเอามาทักเล่นๆนะไม่ต้องทักนะขออนุญาตอย่างนี้แล้วกันครับเพราะว่ามันก็มีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะนะก็หวังว่าคงจะเห็นใจกันนะครับอ่ะผลการแข่งขันเมื่อคืนครับแม่ มีคนที่ ไม่มาตามนัด <laughs> มีคนที่ไม่มาตามนัดนะครับ Arsenal เราชนะไบรตันนะส่วนลิเวอร์พูลนะครับยังไม่ยังไม่ฟื้นนะอาการเพื่อนเรา อาการเพื่อนเราไม่ดีนะ นะครับ เขาส่งตัวสำรองเช่นเดียวกันเราก็ส่งตัวสำรองเช่นเดียวกันครับแต่ว่าเขาโดนคริสตัลพาเลซบุกมาทุบ สามศูนย์ ทุบ คาบ้านแบบเละใช้คำว่าเละกัน สามศูนย์ นะสำรองเหมือนกันเล่นในบ้านเหมือนกันแต่ผลการแข่งขันไม่เหมือนกัน มันแสดงให้เห็นถึงอะไรครับแสดงให้เห็นถึงขุมกำลังสำรองเราปีนี้พร้อมถูกต้องไหม พร้อมเลยฮะ โคตรพร้อมแล้วก็เล่นดีทุกคนช่วยกันนะครับในขณะที่สวอนซีครับแหมบุกเล่นในบ้านเจอแมนซิตี้นะ ยิงนำไปก่อนจะเดิมโดนแมนซิตี้ยิงสามลูกรวดเลยแมนซิตี้ก็เข้ารอบไปครับแล้วก็ในรายของเชลซีนะเชลซีก็บุกไปชนะวูฟแฮมตันสี่ประตูต่อสามเมื่อคู่นี้ก็ยิงกันเดือดวูฟก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับแล้วก็แชมป์เก่านิวคาสเซิลครับ เปิดลังชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไปสองประตูต่อศูนย์เพราะนั้นการประกบคู่ในรอบ quarter final ออกมาดังนี้ครับ Arsenal จะเล่นกันวันที่สิบห้าธันวา ประมาณสิบห้าธันวานะฮะแมตช์ quarter final เนี่ย Arsenal จะเจอคริสตัลพาเลซครับแล้วก็คาร์ดิฟซิตี้เปิดบ้านเจอเชลซีแหม <laughs> นะคาร์ดิฟเนี่ยที่ใครๆหลายคนบอกอยากเจอนะก็กลายเป็นว่าคาร์ดิฟได้เจอกับเชลซีครับแมนซิตี้ครับจะเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ด ผึ้งน้อยนะครับและแชมป์เก่านิวคาสเซิลครับจะเจอกับเจ้าสัวน้อยฟูลแลมโอ้โหก็เหลืออ่าแปดทีมเนี่ยเป็นจากพรีเมียร์ลีกสักเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นโอ้โหโอกาสที่จะเจอทีมใหญ่กันในรอบรองหรือรอบชิงก็น่าจะมีอีกแล้วนะครับอ่ะก็ เป็นสรุปการคร่าวๆแล้วกันว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อคืนเป็นยังไงก็คงจะแช่มชื่นกันมีความสุขกันนะครับเราก็เก็บชัยชนะต่อไปถึงแม้ว่าจะใช้ชุดสองนะที่ผมดีใจคือเรามีชุดสองที่ดี ชุดใหญ่ได้พักอ่ะ นะอ่าโอเคมากันเยสซาก้ายูเลียนทิมเบอร์พี่ข้าวอาจจะลงมาทอสซาอาจจะลงมายืดเส้นยืดสายมันก็ไม่ใช่เกมหนักแล้วแต่ก็ต้องชมด้วยนะครับว่าชุดแรกของเราที่ลงไปเนี่ยอย่างน้อยก็พาทีมพากองหลังเขาทงก็ทัวร์แล้วเราลงมาก็มีการซ้ำดาบสองมันก็เป็น เทคนิคที่ดีและสำคัญคือเราไม่มีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มนะครับพี่ข้าวที่เราคิดว่าเจ็บเปล่าซาก้าที่คิดว่าเจ็บไหมมากันเยสที่คิดว่าจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะทุกคนกลับมาให้เห็นแล้วนั่นแสดงถึงความพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเตรียมไปเจอกับ เบอร์ลี่ในวันเสาร์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาไล่เรียงถึงบทสัมภาษณ์หลังเกมนะวันนี้ไม่ทันจริงๆเพราะว่ามัวจะตามเรื่องของผลการจับฉลากอยู่นะมาเรื่องของการอัปเดตบทสัมภาษณ์แล้วก็อัปเดตที่เราจะเจอกับเบอร์ลี่ในวันเสาร์ด้วยนะครับก็คงประมาณนี้นะพี่น้องนะก็ฝากไว้เช่นเดิมนะครับสำหรับสินค้าที่ฝากไว้พี่น้องมีกำลังพอสะดวกพอก็ช่วยอุดหนุนกันด้วยสำหรับนี่วันนี้เป็นเนสกาแฟครับ Blend and Brew Rich Aroma นะกาแฟที่ให้ความหอมสดชื่นนะครับกระปรี้กระเป๋าเลยดื่มเข้าไปเนี่ยมีความสดชื่นหลังจากที่อาจจะตื่นเช้าเรียกเขาเรียกว่าปลุกอารมณ์ให้ตื่นหรือเป็นช่วงบ่ายที่ทำงานแบบโอ้ยบรรยากาศซึมบดีฝนตกนะโอ้โหบรรยากาศชวนง่วงเจียก็ไปจิบกาแฟนะเติมความสดชื่นให้กับร่างกายนะครับโดยเนสกาแฟ Blend and Brew Rich Aroma ฝากไว้ในช่องสินค้าด้วยละกันนะครับผม ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจครับขอบคุณสำหรับการดูคลิปกันยาวๆไม่กดข้ามโฆษณาเมื่อวานนี้ใครที่ไม่ได้มาดูไลฟ์ก็ฝากไปดูไลฟ์ย้อนหลังด้วยมีหลายคำตอบมีหลายมีหลายคำถามที่พี่น้องเข้ามาระดมถามกันว่าอย่างงู้นอย่างนี้เป็นไงช่วยไปดูเพื่อเพิ่มยอดวิวให้TeeHuayด้วย นะไปกดไลค์เพิ่มให้หน่อยแล้วก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านด้วยส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารและทหารพรานครับตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และชายแดนกัมพูชาครับขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงครับพวกท่านสุดยอดอยู่แล้วนะครับอย่าลืม meeting หกนะเดี๋ยวผมจะปักไว้ในบ้านฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับปักในบ้านฟ้าถึงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะอยากไปเจอกันวันเสาร์ที่หกธันวาคมครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบ Arsenal บุกแอสตันวิลล่า สามร้อยบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ เจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ <laughs>